ขอเจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะ เพื่อชีวิตในวันนี้ ที่อาตมาภาพ จะได้นำมาปรารภให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ทราบ ในหัวข้อ หลักธรรมเรียกว่าอิทธิบาท 4 ซึ่งเราจะเห็นว่าในชีวิตของเราหลายคนหลายท่าน ก็มีความเกี่ยวเนื่อง กับการทำงาน มีหน้าที่การงานต่างๆ หลังจากที่ผ่านช่วงวัยตั้งแต่ ปฐมวัย ผ่านมา จนบางคนก็เข้าสู่ช่วงของมัชฌิมวัย ช่วงของวัยทำงาน ในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าอิทธิบาท 4 คุณเครื่องแห่งความสำเร็จหรือว่าอุบายที่ทำให้การงานนั้นสำเร็จได้นั้นมีอยู่4ข้อ4ประการ ธรรมะที่จะฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้ ก็เพื่อ เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจ ท่านทั้งหลายเพื่อที่จะน้อมนำเอาหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ไปปรับใช้ ในการทำงาน อิทธิบาท 4แปลโดยความหมายว่า คุณเครื่องแห่งความสำเร็จ การงานที่จะสำเร็จได้ ต้องถึงพร้อมด้วย4ข้อ4ประการนี้ ประการที่1ในอิทธิบาท 4กล่าวถึงฉันทะ ฉันทะคือความพอใจ เมื่อเราจะทำงานในสิ่งใด เราจะทำการทำงานในสิ่งไหน การที่งานนั้นจะสำเร็จได้ ตัวเราต้องเกิดความพอใจในงานที่ทำ ก่อนอันนี้เรียกว่าฉันทะ คือมีความพอใจ ในงานที่ตนจะทำนั่นเอง ถ้าเราไม่พอใจ ในงานที่จะทำนี้ ก็จะเข้าในหลักที่ว่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ทำงานแบบเฉื่อยชาไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยากที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จในการงาน เพราะฉะนั้นในหลักอิทธิบาท 4ข้อที่1จึงกล่าวถึงฉันทะคือความพอใจ ในงานที่จะทำก่อน ประการที่2กล่าวถึงวิริยะคือความเพียร ในหลักอิทธิบาท 4ข้อที่2คือวิริยะคือความเพียร ในการงานต่างๆนั้น ย่อมมีความ ทั้งหนักทั้งเบา เพราะฉะนั้นในการงานทั้งปวง ถ้าเรามีความเพียร ก็ย่อมที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จลงได้ ถึงแม้จะเป็นงานที่หนัก แต่เมื่อเรามีวิริยะคือมีความเพียร มีความเพียรต่องาน ที่ตนกระทำ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้งานนั้นเกิดความสำเร็จได้ อันนี้คือ หลักธรรมในข้อที่สอง เรียกว่าวิริยะคือความเพียร ตัวเราต้องมีความเพียร ต่องานที่ เราได้รับผิดชอบเราเป็นผู้กระทำจึงจะทำให้งานนั้นเกิดความสำเร็จได้ ข้อที่สามคือจิตตะ จิตตานี้ก็คือความ ใส่ใจในงานที่จะทำ เมื่อเรามีงานมีหน้าที่มีการงานต่างๆ ที่ต้องทำต้องแบกรับ การงานที่จะสำเร็จได้นี้ ที่จะสำเร็จได้ที่เรียกว่าสำเร็จแบบสมบูรณ์แบบนี้ ต้องเกิดจากความพอใจ เกิดจากความเพียรเกิดจากความพอใจข้อแรกข้อที่สองเกิดมีความเพียรในงานที่ทำข้อที่สามก็คือต้องใส่ใจจิตตะต้องใส่ใจในงานที่ตนจะกระทำ ไม่ใช่ ทำแบบ ขอไปที ทำแบบเสร็จๆทำแบบผ่านๆอันนี้ก็ยากยิ่งที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จได้ หรืออาจจะ สำเร็จได้แต่ว่าก็สำเร็จแบบ ไม่มีความสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นในหลักอิทธิบาท 4ข้อที่3เนี่ยกล่าวถึงจิตตะ คือความใส่ใจ ในงาน ที่ตนได้รับมอบหมาย ที่ตนกระทำ จึงจะทำให้งานนั้นเกิดความสำเร็จได้ ข้อสุดท้ายในอิทธิบาท 4กล่าวถึงวิมังสา วิมังสาคือการตรวจตรา ตริตองตรวจตาในงานที่ทำ ข้อไหน สิ่งไหน ที่ดี สิ่งไหนที่ผิดพลาดสิ่งไหนที่บกพร่อง ในงาน เราจะต้องมีการประเมิน มีการวัดผล เรียกว่าผลสัมฤทธิ์ของงาน งานสิ่งที่เราทำนี้ เมื่อเรากระทำไปแล้ว มีความสำเร็จ มากน้อยเพียงไหนข้อไหนเป็นจุดเด่น อันไหนเป็นจุดด้อย อันนี้เราต้องตรวจตราสอดส่อง เรียกว่าตริตอง ในการงานที่ตนทำ โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันเนี่ย ในภาวะการที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายประกอบสัมมาอาชีวะต่างๆนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย การค้าขายก็มีการเปลี่ยนแปลง การสื่อสารต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่ มีความพอใจในงานที่ทำ มีความเพียรในงานที่ทำ มีความใส่ใจในงานที่ทำ และข้อสุดท้ายเนี่ยคือตริตอง ตริตองในงานที่ทำ โลกเปลี่ยน มีการนำเทคโนโลยี เข้ามาปรับใช้ในการทำงานต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องเรียนรู้ให้เท่าทัน ต่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ให้เท่าทันได้นี่ เราก็จะเป็นผู้ที่ล้าหลัง การงานก็ยากที่จะเกิดความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นธรรมะ หลวงพ่ออาตมาเรียกว่าธรรมะเพื่อชีวิตก็แล้วกัน วันนี้ที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อที่จะได้น้อมนำไปปรับใช้ ในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิตในการทำงานของตน ก็ขอยกเอาอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ เรียกว่าหลักธรรมข้อนี้ ถ้าบุคคล นำไปปรับใช้ ในชีวิตการทำงานแล้ว ก็จะทำให้การทำงานของตนของบุคคลนั้นเกิดความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ ขออนุโมทนา กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ติดตาม คลิปต่างๆ ที่ อาตมาภาพ ได้ ยกขึ้นในแต่ละหัวข้อ เรียกว่าเป็นธรรมะเพื่อชีวิตฝากไว้ เพราะว่าธรรมะนั้นก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติโดยทั่วไปก็คือการดำรงชีวิตของเรานี่แหละที่ย่อมมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นก็จะฝาก แต่ละหัวข้อหัวข้อไป วันนี้ ก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร